สวัสดีครับ รถเกี่ยวข้าวกำลังสิไปเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวย่างตามหลังรถเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ ได้ย่างตามหลังกะ เพิ่นแล้วครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ สิเลี้ยวทางหน้านี่แหละครับ นี่ครับ เลี้ยวลงข้างกอหน่อไม้นี่แหละครับ แปลงทางลงไว้แล้ว ตอนสิลงก็ลุ้นนำครับ ทางจากสั้นจักหน่อย ลงได้สบายเลยครับ แปลงทางไว้ถ่าแล้วครับ มี มีแผนกขุดอยู่คนหนึ่งครับ ขุดนำทาง สิไปตามทางที่ขุดไว้นี่แหละครับ ไปครับ ตามไปเบิ่งนำกันครับ
ไปลากมันนั่นไหน
ช่วงขึ้นคันนาครับ สบาย ใกล้สิฮอดหน้างานแล้วครับ ถอยครับถอยถอย มาผิดทางจักหน่อยครับ มาถือทางแล้วครับบัดนี้ เพราะว่ามีฮอยขุดคะนาไว้อยู่ครับนี่ครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับ มาแล้วกับบ่รีรอครับ ลุยเกี่ยวข้าวเลยครับ ไปครับ ลุยอย่างเดียว ไปครับไป สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ